ตะโก้สาคูใบเตยข้าวโพดสูตรทำขาย สีสวยๆ กลิ่นหอมๆ รสชาติเข้มข้นหวานมัน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อือหือ เข้มข้นหวานมัน กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Malamo Kitchen ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมตะโก้สาคูใบเตยข้าวโพดกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมส่วนผสมกันเลยค่ะ ใช้สาคูใบเตยเม็ดเล็ก น้ำสะอาด น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น ข้าวโพดหวานต้มสุกค่ะ ส่วนผสมหน้าตะโก้ประกอบไปด้วยกะทิ ในคลิปนี้ใช้กะทิกล่องอร่อยดีนะคะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แป้งข้าวเจ้า ข้าวโพดหวานต้มสุก เราแบ่งไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ เทน้ำใส่กระทะเลยนะคะ ใส่สาคูลงไปค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คนไปในทางเดียวกันค่ะ คนตลอดไม่ให้สาคูติดกระทะนะคะ สาคูเริ่มใสแล้วนะคะ ลดไฟเหลือไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ สาคูเมื่อเริ่มสุกสีเขาก็จะใสขึ้นนะคะ รอให้สุกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ไฟที่ใช้ในตอนนี้เป็นไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ กวนไปในทางเดียวกันจะได้เนื้อขนมที่มีความเหนียวค่ะ ใช้เวลากวนประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ สาคูก็สุกแล้วค่ะ จะมีไตตรงกลางเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลก่อนหน้าที่สาคูจะสุกนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะไปรัดทำให้สาคูไม่สุกค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ กวนต่อให้น้ำตาลและเกลือละลายค่ะ น้ำตาลละลายแล้วใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ กวนให้เข้ากันค่ะ ข้าวโพดที่เราใช้ก็เป็นข้าวโพดหวานต้มสุกแล้วก็มาฝาน เสร็จแล้วก็ต้องยีให้เขาออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ เวลาเอามากวนแล้วจะได้กระจายออกมาทั่วถึงได้สวยงามค่ะ อันนี้ก็เข้ากันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนนิดนึง แล้วค่อยมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ ส่วนของหน้าตะโก้นะคะ นำแป้งแล้วก็กะทิ ละลายให้เข้ากันค่ะ ละลายให้แป้งไม่เป็นเม็ด ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ เกลือป่นค่ะ คนให้ละลายค่ะ กรองแป้งก่อนนะคะ จะได้ตะโก้ที่เนื้อเนียนค่ะ แพ็กเกจจิ้งที่เราใช้ในวันนี้เป็นกระป๋องไซส์เจ็ดออนซ์นะคะ ตะโก้สาคูของเราก็คลายความร้อนแล้วนะคะ เราก็จะตักมาใส่ภาชนะเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทั้งกลิ่นของใบเตยและกลิ่นข้าวโพด น้ำกะทิหน้าตะโก้คนก่อนนะคะ เทใส่กระทะเลยค่ะ กวนหน้าตะโก้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนไปในทางเดียวกันนะคะ กะทิเริ่มข้นแล้วนะคะ ข้นประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราตักหยอดหน้าเขาจะข้นขึ้นไปอีกค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เกิน หยอดหน้าตะโก้เสร็จแล้วเราจะมาแต่งหน้าด้วยข้าวโพดกันเลยนะคะ ตะโก้สาคูใบเตยข้าวโพดกลิ่นหอมๆ สีสวยๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สูตรนี้ได้ สิบเอ็ด ถ้วยนะคะ แต่งหน้าด้วยข้าวโพดสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สวยงามน่าทานไหมคะ ทำขายรับรองลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม เข้มข้นหวานมันกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ได้เนื้อสัมผัสของข้าวโพดด้วย อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้เข้มข้นหวานมันอร่อยมากๆจริงๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ